พ่อขอขอน่ะ
ครับพี่น้องครับ ยายหนูมาลอยบักยม กับพ่อใหญ่บุญ
เอา เขาบอกว่ามาลอยอีกแล้วบาดคนมันบ่ได้เป็นเด็กกระดาษ
พากันมาบักยมแหละ โอ้ผลไม้บ้านเฮานะครับ
ออกทางปากทางทางเอวน่ะมันสิออกไอ้จุ่มเขาก็นั่นให้มันตกลงเขาก็นั่น
อืม อืม อืมเอา
เอาบาดเนี้ยมาพี่เอามาพี่ปองมันอยู่พี่ มันบ่ถือที่ละปองมันอยู่พี่
เตี้ยกระทง <laughs> โอ้ เอา
เอาเอาไว้ไหนละปองมันเอาลง
ให้มันตรงนี่ล่ะ เออ อืม โหนะบักยมดกดกครับผม
เขาเจ้ามาไปปอดแม่เขาเจ้าเจ้าคุณคนเขาเจ้าก็มีมันถืออยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันบ่ลงปานใดเด้นั่น
มันบ่ลงปานใดแล้วมันถืออยู่บ่